สวัสดีค่ะพ่ออิน
น้องเกดน้องกาย
เช้าวันนี้นะเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งเพราะว่าอะไรคะเกส
หนูไปโรงเรียนวันแรก
โรงเรียนใหม่นะ ตอนนี้ ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนเหรอ
ซัมเมอร์
อ๋อคือเรียนโรงเรียนนานาชาติของเกสเนี่ย คือเขายังไม่เปิดเทอมหลักตอนนี้จริงๆเป็นช่วงปิดเทอมก็คือจะไปเรียนซัมเมอร์ก็ต้องใส่ชุดธรรมดาไป นะไปเวทส่วนกายก็ไปโรงเรียนเหมือนกันนะแต่ว่ากายเปิดเทอมมาเป็นเดือนแล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยต้องมา
กินข้าว
กินข้าวเร็วกันหน่อยแล้วเดี๋ยวจะออกไปส่งน้องเกรซกันดูซิวันนี้น้องเกรซตื่นเต้นไหมคะ ฮะ
แต่ตอนนี้เหลืออีก4 นาทีในเวลากินข้าวแล้วดู
<laughs> เอาเร็วๆค่ะ
ข้าวของหนูสิ
เอาจะหมดแล้วเร็วๆตื่นเต้นไหมไหนบอกก่อนสิ
ตื่นเต้น
หรอเต้นไงมั่ง บอกให้ฟังบอกความรู้สึกให้ฟังหน่อยสิ
มันยังไงอ่ะ ก็มันตื่นเต้นอ่ะ
<laughs> พูดได้คำเดียวเหรอ
ก็มันตื่นเต้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มาม่าเป็นไงคะ
แต่งหน้าอยู่
แต่งหน้าอยู่
เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายปัดขนตา
มาม่าตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ง่วงนอนไม่ตื่น
อ้าวทำไมอย่างนั้น
นอนดึกไง แล้วแบบว่าตื่นเช้ากว่าเดิมอีกทุกวันนี้
โอเคมั่นใจว่า น้องเกรซจะทำไงฮะได้ไหมคะ
อยู่รอดปลอดภัยแน่นอน
อยู่โรงเรียนอะไร <laughs> โรงเรียนวันอ่ะ
ซัมเมอร์คงไม่ได้อะไรเยอะหรอกเขาก็เหมือนเวลาปกติก็จะเรียนยิ่งเบากว่าเดิมอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค
แล้วป๊าป๊าจะถ่ายอะไรกันเนี่ยฮะ
ถ่ายสัมภาษณ์เนี่ยบทสัมภาษณ์นิดนึง
อืม
เอาใจช่วยเกรซนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูที่ว่าเป็นไงนะ พร้อมแล้วเหรอคะ กายก็ไปด้วยเหรอกายไปส่งเจ้เหรอลูกฮะ
ส่งแล้วเลยส่งไป
อ่ะเดินไปเลยลูกไปไปไปเดี๋ยวมาม่าตาม
ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ แต่ว่ารถติดมากเลย ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเนาะป๊าป๊า แต่ก็พอรู้แหละจริงๆเหลืออยู่
ก็
อีกไม่ไกล แต่ว่าในซอยโรงเรียน
10 กว่านาที
ไม่รู้รถติดปะ
10 กว่านาทีวันแรกก็
เกือบสายละ
สายเลย <laughs> เดี๋ยวดูซิฟ้าซิ่งก่อน
เดี๋ยวกายกินข้าวช้า
ซิ่งก่อน โรงเรียนใหม่เป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
เจส
ตื่นเต้น
เขาให้แนะนำตัวพูดภาษาอังกฤษได้ยังคะ
ฮะ
ฮะ นะ
ได้ยังคะ
ไม่ต้องพอได้
ก็พอได้อยู่ อย่าเขินนะ พูดไปเถอะ เข้าใจไหม งั้นเดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราถึงโรงเรียนแล้วเราจะมารายงานตัวกันว่าเราสายหรือไม่สาย โอเค และแล้วเราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะยายหมวย ตอนนี้ 7:22 น.คือแบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปดมากเลย พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ป๊าป๊า ถอยรถอยู่ พร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาม่าป๊าป๊าลงไปส่งนะคะ วันแรก โอเคไหม เย่
ไปไปลูกไป
คนมาเรียนไหมเนี่ย โรงเรียนเงียบเหงามากเลย
หยุดกันหมดแล้ว
คือเนื่องจากเป็นซัมเมอร์อาจจะมีคนมาเรียนแบบไม่ได้เต็มจำนวนสักเท่าไหร่
น้อยค่ะ
แต่ว่ามีผู้ใหญ่อยู่ในนั้น
แต่ก็ดีเหมือนกันนะทำให้คุณครูสามารถดูแลเกรซได้ทั่วถึงอย่างเงี้ย เอาใจใส่เก
จริงจริง
แต่ว่ามีผู้ใหญ่อยู่ในนั้นนะ
รซได้ทั่ว เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงเรียนแล้วเราไปถามคุณครูก่อนละกันว่า เรากำลังขึ้นไปส่งน้องเกรซด้วย
ที่หน้าห้องเรียนเลยนะคะ
เพิ่งรู้ว่าเข้าผู้ปกครองขึ้นมาบนตึกเรียนตอนส่งได้ด้วย แต่ปกติตอนรับอะเห็นเขาบอกว่าให้รอ
ไอ้นี่มันเป็น summer มันอาจจะไม่เหมือนปกติ
อาจจะวันแรกด้วย
วันแรก
เดินเดิน
โอ้โรงเรียนน้องเกดนี่ดีจังเลยนะน้องเกด โอ้นี่ห้องเรียนน้องเกดน้องกะน้องเกดนะ เกดบ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นนะคะสู้ๆนะคะลูก <laughs> ฮัลโหล <laughs>
สองคนเมื่อกี้ค่ะเข้าไป
ไปส่ง
ผิดห้อง
ฮะ
ห้อง
เอาผิดห้องเหรอ
อันนี้เกรด 1 2
เอา <laughs> สรุปเป็นไงฮะผิดห้องอ่ะผิดห้องอะเกด ห้องไหนแน่
โอเค บ๊ายบายนะเกร
เกดบ๊ายบาย ขอดูนิดนึงได้ไหมอ่ะ นี่ไงห้องเกด เกดบ๊ายบาย นี่มีนกฮูกเต็มเลย นกฮูกเต็มเลย ตอนนี้ส่งน้องเกดเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยว
ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างก็เอาใจช่วยอยู่เนาะ
เดี๋ยวตอนเย็นระวังชนระวังชน
ก็เดี๋ยวตอนเย็นมารับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมา
ใช่ค่ะวันนี้เขาเลิก 2:45
2:45 เหรอฮะโอเคเดี๋ยวไปรับแล้วจะมาอัดคลิปอีกทีนะว่าไหวไหม
เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:45 แล้วนะคะ ถึงเวลาน้องเกรซเลิกเรียนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
ว่าเป็นไงคะ
คนเขามา
มันจะร้องไห้แงแงเปล่า
ไม่ร้องหรอกน้องเกรซเข้มแข็ง
เนี่ย อ๋อ ตอนนี้เด็กๆก็เดินออกมากันแล้วนะ
พี่ยาเลี้ยวขวา
เด็กๆก็มากันใหญ่เลยค่ะ
เมื่อเช้าแอบเห็นคนน้อยๆนะแต่ตอนนี้ก็ดูแล้วคนเยอะเหมือนกัน
อืม โอเค
เดี๋ยวลองดูสินั่นน้องเกรซไว้หน้าบันไดอาจจะลงมายืนรอแล้วก็ได้
ดูสิเป็นไงคนเก่ง ยังไม่ลงมาป่ะคะ
ไม่ลงมาเลยแต่ว่าขึ้นไปข้างบนได้นะ
หาไม่เจอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอโอเคอ่ะไปขึ้นเลย summer ค่ะสบายสบาย ไปที่ห้องเรียนเนาะ
ไปรับน้องเกรซหน้าห้องเรียนค่ะ
นี่ตรงนี้เป็นห้องสมุดนะคะ อ่า มาแล้ว เป็นไงบ้าง สนุกอะคะ ฟังรู้เรื่องไหมฮะ ฮะไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่หนูโอเคใช่ไหมคะ
โอเค
สนุกไหมคะเทียบกับเซนโยเป็นไงคะ ฮะ เทียบไม่ถูกอ่ะอันนี้ดีกว่า <laughs> อ่า bye bye เพื่อนๆหน่อยแล้ว bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย